สวัสดีครับ พบกับช่อง DLine นะครับผม วันนี้จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบสอง เดือน สิบ กันนะครับผม จะมีสภาพอากาศอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ครับ วันนี้ก็จะมีสภาพอากาศหิมะตกหนักนะครับ ช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ด ถึง ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบเจ็ด นะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเขตจับกันเลย เริ่มต้นที่เขตจับระดับต่ำนะครับผม ครับ สภาพอากาศหิมะตกหนักก็จะมีโปเกมอนตามนี้เลย เดี๋ยวเราไปต่อในเขตจับระดับสูงกันเลยนะครับผม ครับ สภาพอากาศหิมะตกหนักก็จะมีโปเกมอนตามที่เห็นเลยนะครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย